One, two, three, come on!
มาจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้ไอรีนมีอะไรจะมาโชว์เพื่อนๆนะคะไอรีนดีใจมากเลยวันนี้ไอรีนได้รับของนะคะจากเดลีแล้วนะคะทุกคนเป็นของไทยอาหารไทยต่างๆพวกซอสนะคะปรุงรสไทยต่างๆที่ไอรีนได้สั่งไปนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะน่าจะประมาณวันที่ 30 นะคะเมษายนนะคะวันนี้วันที่ 6 ไอรีนได้รับของเรียบร้อยหมดแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ไอรีนก็กำลังจะแกะของต่างๆที่ไอรีนได้รับนะคะคือไอรีนอยากจะขอชมนะคะพี่เจ้าของเพจกินดีอยู่ดีนะคะที่อินเดียนะคะที่ขายของไทยนะคะให้คนไทยในอินเดียนะคะได้สามารถเลือกซื้อเลือกใช้นะคะเพื่อนำมาประกอบอาหารปรุงอาหารนะคะแล้วที่สำคัญพี่เขาบริการดีมากแล้วก็ packing อย่างดีเลยนะคะทุกคนห่อกันกระแทกเสร็จสรรพนะคะอาจจะแกะยากไปนิดนึงนะคะแต่ว่าของเราก็ไม่บุบสลายนะทุกคน ใครที่ใช้ชีวิตอยู่ในอินเดียแบบไอรีนนะคะถ้าสนใจที่จะสั่งพวกเครื่องปรุงนะคะหรือว่าอาหารไทยอะไรต่างๆนะสามารถติดต่อนะคะเพจของพี่เขาได้เลยนะคะเดี๋ยวไอรีนจะวางไว้นะคะในคลิปนี้นะคะ ชื่อเพจของพี่เขานะคะก็คือกินดีอยู่ดีที่อินเดียนะคะเพจกินดีอยู่ดีที่อินเดียค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะที่จะสั่งพวกเครื่องปรุงไทยนะคะแล้วก็พวกอาหารไทยต่างๆนะคะสามารถติดต่อพี่เขาได้เลยนะคะ ต่อไปนี้ไอรีนก็จะได้มีซอสไทยนะคะไว้ทำอาหารของไอรีนแล้วค่ะและที่สำคัญไอรีนก็มีข้าวเหนียวด้วยนะทุกคนนะต่อไปไอรีนก็จะได้นึ่งข้าวเหนียวกินแล้วค่ะ